สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายวิทย์เหล่าบัณฑิต
ผมนายวัชระพัฒนวณิชากร พบกับเราสองคนได้ในรายการคู่หูพาเที่ยว
คู่หูพาเที่ยว
ครับผมสำหรับพวกเราสองคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนั่นเองนะครับ
ครับต่อไปนะครับจะพา ไปไหนครับคุณเจครับ
เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับ ผมตามมาได้เลยนะครับ
ตามมาเลยครับผม ครับณตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับผมก็เวลาเปิดทำการกี่โมงครับคุณเจครับ
ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ และหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์นะครับผม
ครับผมก็พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ ก็มีปลารู้สึกจะมีปลาเข้ามาใหม่ปลาอะไรครับคุณเจครับ
ปลาบึกครับรู้สึกว่าหนัก
ครับ
250 กิโลครับ ประมาณนี้ ตัวใหญ่มากครับ เพิ่งไปดูมาเมื่อกี้
ครับก็เป็นสถานที่ที่คนมาแนะนำมาท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าต่างจังหวัดนะครับผมก็เข้ามาชมปลาน้ำจืดนะครับมากมายนะครับผม ก็ มันอยู่ตรงไหนของรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม
ก็ตรงมาเรื่อยเลยครับ ขี่ตรงมาเรื่อย จากทางหน้ารั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับผมก็จะถึงอควาเรียมหนองคายแล้วครับผม
ครับส่วนค่าบริการยังไงบ้างครับคุณเจครับ
ค่าบริการครับ อัตราค่าบริการของนักเรียนนักศึกษานะครับ 30 บาทนะครับ และผู้ใหญ่ 50 บาท และชาวต่างชาติ 100 บาทครับ และพระสงฆ์หรือคนพิการนะครับฟรีนะครับผม
ฟรีด้วยนะครับผมก็ถ้าอยากเข้าชมฟรีนะครับก็ พิการนะครับเข้ามาชมฟรีนะครับผมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับจะพาไปแนะนำสถานที่ต่อไปครับผม
ครับผม
ครับ
ตามไปเลยครับ ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่แปลงเกษตรนะครับ อยู่กันที่ศาลานะครับ ผม ที่เราไหว้พระกันไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ พระพุทธชินราชนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ณแปลงเกษตรแห่งนี้นะครับผม
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลานะครับแล้วก็แปลงเกษตรนะครับผมก็อยากขอถามคุณเจหน่อยครับว่าแปลงเกษตรนี้จัดขึ้นเพื่อใครครับผม
จัดขึ้นนะครับ จัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2548 นะครับผม โดยท่านอาจารย์มานิตผิวขาวนะครับ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนักศึกษาและบุคลากรทุกคนครับผม
อ๋อแล้วแปลงเกษตรนี้หมายถึงว่าพอเพียงมีแนวคิดอะไรจากใครครับผม
ก็แปลงเกษตรนี้นะครับสำหรับท่านอาจารย์มานิตนะครับ ก็มีแนวคิดมาจาก ในหลวงของเรานะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม วิถีที่ยั่งยืนที่สุดแล้วนะครับผม
อ๋อครับก็แปลว่ามีการเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูแล้วก็ปลูกผักอะไรกินเองอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมครับผม
ครับผมสำหรับแปลงเกษตรเรานะครับ ก็มีการเลี้ยงปลานะครับ ก็จะอยู่บ่อข้างหลัง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ด ซึ่งเป็ดที่ไข่ได้แล้วนะครับ ก็จะนำไข่มาแปรรูปนะครับ แปรรูปเป็นไข่เค็มเพื่อให้ได้ผลผลิตหรือเม็ดเงินนะครับ ในจำนวนที่สูงขึ้นนะครับผม
อ๋อตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยเศรษฐกิจเลยว่าไปได้นะครับผมแล้วไข่เค็มอะไรอย่างนี้นี่มีการส่งออกนอกมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้ไหมครับผม
ครับผม ครับผมสำหรับไข่เค็มนะครับ ที่นักศึกษาสาขาเศรษฐศาสตร์นะครับ ได้ทำขึ้นในแปลงเกษตรแห่งนี้นะครับ ได้มีการจัดส่งนะครับ ทั่วหนองเดิ่นนะครับสำหรับร้านกับข้าวต่างๆ ก็มีการมาสั่งซื้อกันเยอะนะครับผม
แล้วปกตินี้แปลงเกษตรนี้มีการแบบว่าคล้ายๆว่าแบบให้นักศึกษามานอนทำวัดคล้ายๆทำวัดนะครับเขาเรียกว่ายังไงล่ะครับเป็นมานอนพักเหมือนคล้ายๆเป็นอบรมธรรมะอะไรอย่างนี้มันมีไหมครับผม
ครับผมสำหรับแปลงเกษตรนะครับ ก็มีการอบรมธรรมะนะครับ ช่วง ต้นเทอมนะครับ เปิดเทอมก็จะมีที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นของคณะสังคมศาสตร์บูรณาการของเรานะครับ ที่มีการมาอบรมธรรมะนะครับ3 วัน 3 คืนครับผม
อ๋อครับเอองั้นคุณเจนิสพาผมไปเยี่ยมชมแปลงเกษตรได้ไหมครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับผม ครับ ต่อไปนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมแปลงเกษตรข้างหลังนะครับ ไปดูเป็ดกันนะครับผม ตามมาได้เลยครับ
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ข้างหลังแปลงเกษตรนะครับส่วนที่เราเห็นนะครับเป็นบ่อปลานะครับเลี้ยงปลาดุกปลาช่อนปลานิลนะครับผม และ
ครับ
ทางนี้นะครับ
ส่วน ด้านซ้ายนะครับก็คือเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดนะครับ ตอนนี้เป็ดอยู่ไกลพวกเราเลย กลัวเราอยู่ครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ก็หมดเวลาของเราลงแล้วนะครับ พบกับเราอาทิตย์หน้านะครับผมกับรายการคู่หูพาเที่ยวครับผมสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
คู่หูพาเที่ยว นะครับ